ไหนใครตอนนี้รู้สึกเคว้งคว้าง ไม่มีอะไรดูรู้สึกเหงาเหงาใกล้จะเป็นโรคซึมเศร้า ตั้งแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจบลง เดี๋ยวคลิปนี้เจเล็กจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ได้รวบรวมนักกีฬาสตาร์ดังๆที่มาเล่นวอลเลย์บอลที่ประเทศไทย เขาพูดถึงประเทศไทยไว้ว่ายังไง เขาพูดถึงกองเชียร์ชาวไทยไว้ว่ายังไง เจเล็กจะมาถ่ายทอดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจ๊เล็กคนสวย ถ้าใครรู้สึกว่าไฮมันสวยตรงไหนนี่ไปส่องกันได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ กับ Facebook ที่ชื่อว่าเจ๊เล็กคนสวย เป็น Facebook ที่ใช้มาประมาณ 20 ปีแล้วก็ยังมีเพื่อนไม่กี่คนอยู่นั่นแหละค่ะ และช่องนี้ก็มีแฟนเพจด้วยนะคะ ชื่อว่า Lex VolleyBoss ชื่อเดียวกับชื่อช่องค่ะ TikTok ก็มีค่ะ ชื่อนี้เหมือนกัน Instagram ก็มีค่ะ IG นะแต่ว่าเล่นไม่ค่อยเป็นค่ะร้อยวันพันปีเข้าไปสักครั้งหนึ่งนะคะ TikTok ก็จะเอาคลิปต่างๆที่ตัดเป็นช็อตเก็บไว้ไปลงค่ะ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับใครสักเท่าไหร่หรอก คือสังคมมันก็เปิดช่องทางให้เราได้สื่อสารพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ไปๆมาๆก็ไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครหรอกค่ะ พอประเภททีมหญิงจบลงก็จะเริ่มในประเภททีมชายค่ะ วันที่ 12 กันยายน ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพค่ะ ตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ก็ออกมาบ่นบ้างเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับราคาตั๋วที่ค่อนข้างสูงคือสูงกว่าประเทศไทยเราค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เจ๊เล็กจะเอาคำพูดของนักกีฬาว่าพูดถึงประเทศไทยของเราว่ายังไงบ้าง ทุกคนเป็นสตาร์ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นการรวบรวมจากเพจของ The Standard Sport ค่ะ คือสื่อทางด้านกีฬาเขาก็รวบรวมกันเกี่ยวกับข่าวนี้เยอะค่ะ แต่ว่าเจ๊เล็กก็ไม่ได้รวบรวมมาทั้งหมดนะคะ อันนี้เอามาจากเพจของ The Standard Sport เท่านั้นค่ะ มาเริ่มกันที่อักเนียสกา คอนเนลุก บอลเร็วของโปแลนด์ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าป้าน้อยป้าน้อยค่ะ ป้าน้อยก็กลับไปพักใหญ่เลยนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงป้าน้อยอยู่ค่ะ ป้าน้อยบอกว่าขอบคุณค่ะ เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย บรรยากาศมันยอดเยี่ยมจริงๆ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนนะคะ ก็ชอบทีมโปแลนด์มากๆเช่นกันค่ะ เพราะว่าอัธยาศัยดีเป็นมิตรมากๆ ถัดมาเป็นบริตเฮอร์บอตคนนี้โดดเด่นมากๆค่ะ จากทีมชาติเบลเยียม เฮอร์บอตบอกว่าประเทศไทยความสวยงามของคุณและผู้คนของคุณจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป เฮอร์บอตก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่สร้างสีสันให้กับกองเชียร์สร้างสีสันทั้งในสนามและนอกสนามเลยค่ะ ถัดมาเป็นนักกีฬาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ นิกาคันเดโรฟ เธอบอกว่าขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนสำหรับการส่งแรงเชียร์ให้พวกเราที่กรุงเทพ เนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าเล่นกับทีมชาติไทยก็ได้เสียงเชียร์ไปเยอะค่ะ เพราะว่าคนไทยเราเชียร์ทั้งสองทีมนั่นแหละค่ะ แม้ว่าจะหนักไปทางเชียร์ทีมชาติไทยก็ตาม คือเวลาเนเธอร์แลนด์ทำแต้มได้เราก็ปรบมือให้เช่นเดียวกันค่ะ เจเล็กอยู่ในสนามยืนยันเลย เพราะว่าเนเธอร์แลนด์ก็มีเพื่อนๆของน้องบีม2คนค่ะ นั่นก็คือสตุตกับดัมบิง ถัดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์จากบราซิลค่ะ คนสวยอย่างโรซามาเรียค่ะ เธอบอกว่าแฟนๆชาวไทยช่างพิเศษจริงๆ โรซามาเรียก็พิเศษมากๆเช่นกันจ้า ถัดมาคนนี้ไม่ใช่นักกีฬาค่ะ แต่ว่าเป็นโค้ชที่เจเล็กมีความหมั่นไส้มากๆ นั่นก็คือโค้ชเฟอร์ฮัตอักบาส โค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ คือ passion เขาเยอะไง acting เยอะมันก็เลยทำให้เจเล็กหมั่นไส้ โค้ชอักบาสบอกว่าที่กรุงเทพแฟนๆวอลเลย์บอลเมื่อลูกบอลลอยอยู่กลางอากาศ พวกเขาจะตะโกนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง คอยส่งพลังให้เราอย่างเต็มที่ ผมมีความสุขมากที่ได้พาทีมมาเล่นที่นี่ เอ็นี่ชมใช่ไหมที่บอกว่าตะโกนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งน่ะ โอ้ยตอนที่เจเล็กนั่งเชียร์ค่ะ น้องข้างๆค่ะ ต้องใช้คำนี้จริงๆอ่ะ กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง <laughs> คือน้องเขาเป็นเอามาก เจเล็กว่าเจเล็กเป็นเอามาก แล้วเจอคนที่เป็นเอามากกว่าเรา แล้วเขามากันหลายคนน่ะ แล้วถือกระบองในมือ โอ้ย เคาะจะโดนหัวเราไม่รู้กี่รอบอ่ะ อุ้ย ทีนี้ The Standard ค่ะ เอาคำพูดของน้องบีม ซุปเปอร์สตาร์ดังของไทยมาลงไว้เช่นเดียวกันค่ะ น้องบีมพิมพิชยากกรำบอกว่าขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนทั้งหมดนะคะ เป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากๆในกรุงเทพกับแฟนๆชาวไทยของฉัน แหมเจเล็กไปกรุงเทพหนนี้ได้ใกล้ชิดกับน้องบีมด้วยค่ะ ได้ถ่ายรูปกับน้องบีมด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ให้ดูหรอก น้องบีมน่ารักมาก อัธยาศัยดีมากค่ะ เป็นกันเองมากๆ ถัดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์คนดังที่โอ้โห คนไทยน่าจะเชียร์เธอมากที่สุดในจำนวนซุปตาร์ดังๆที่มาเล่นที่ประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือกาบี้ค่ะ พี่บี้นั่นเอง คือพี่บี้นี่ปากหวานมากๆนะคะ แม้กระทั่งเหรียญรางวัลค่ะ เหรียญทองแดงของพี่บี้ พี่บี้บอกว่าเป็นของบราซิลครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นของคนไทยครึ่งหนึ่ง เอ้า อย่างนั้นตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่3ไปนะสิ คือพี่บี้เป็นคนที่ใส่ใจ take care แฟนคลับมากๆเลยนะคะ ให้เวลาแฟนคลับแล้วก็มีแต่คำพูดดีๆให้กับแฟนๆค่ะ คือเจ๊เล็กก็เป็นแฟนคลับพี่บี้เหมือนกันนะ ฟังพี่บี้ให้สัมภาษณ์แต่ละทีพี่บี้ก็ชอบผัดไทยค่ะ แล้วก็ชอบศิลปะวัฒนธรรมของไทยมากๆ มีโอกาสพี่บี้อยากไปเที่ยวทะเลค่ะ แล้วก็อยากกลับมาเยือนประเทศไทย อยากมาเที่ยวประเทศไทยอย่างจริงๆจังๆ คือกาบี้นี่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีคนติดตามใน IG เยอะมากนะคะ เกือบ2 ล้าน ทีนี้แต่ละโพสต์ที่พี่บี้โพสต์นะ ก็จะมีแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกเข้าไปชมค่ะ แล้วก็เห็นนะคะว่าน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลซื้อของฝากของฝันให้พี่บี้เยอะมากๆค่ะ คือให้จนสงสารนะรู้สึกว่าจะเอากลับไปยังไงเนี่ย มีคนไทยกลุ่มหนึ่งค่ะ ไม่รู้คิดได้ยังไงบอกว่าบราซิลคือทีมชาติไทยเสื้อเหลือง นั่นแหละค่ะ ทีมชาติไทยเสื้อเหลืองได้ที่ 3 ไป ถัดมาเป็นสตาร์ดังจากอิตาลีค่ะ มิเรียมซิลล่า คนนี้ก็เป็นขวัญใจชาวไทยเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละครั้งที่ให้สัมภาษณ์โอ้โหเธอ entertain มากๆเลยค่ะ ซินลาบอกว่าฉันบอกทุกคนได้เลยว่าประเทศไทยนี้พิเศษจริงๆ พวกเขาเชื่อมั่นสนุกและส่งเสียงเชียร์ให้กับทุกคน มันน่าทึ่งมากเลย แหมฉันก็ทึ่งเธอเหมือนกันนะซินลา อยู่หน้าก็ทำแต้ม อยู่หลังก็เก็บกวาดได้อย่างดีเลย อยู่นอกสนามก็ entertain สุดๆไปเลย ตอนนี้แชมป์ก็เดินทางกลับถึงอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห อิตาลีต้อนรับแชมป์ของเขาสุดยิ่งใหญ่เลยค่ะ และนักกีฬาอิตาลีค่ะ แหมวันที่รับถ้วยเห็นไหมคะ ร้องเพลง To be the Champion ของพี่โจอี้ได้ทุกคนค่ะ ร้องไม่ได้ก็แปลกแหละเปิดกันวันทั้งวันนะเจ๊เล็กยังหลอนเลย โอฮะโอโออาโออาโอโออาโออาโอ เห็นไหมอ่ะคิมมาวันสองวันก็ร้องได้ อีกคนนึงค่ะ คนถัดมานั่นก็คือมายูอิชิกาวะ แหมกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ เธอบอกว่าเสียงเชียร์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังของทุกคน ช่วยผลักดันพวกเราได้มากจริงๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจอันล้นหลาม ญี่ปุ่นก็ได้รับกำลังใจจากกองเชียร์ชาวไทยไปเยอะจริงๆค่ะ เราก็เชียร์ญี่ปุ่นกันสุดจิตสุดใจอะนะ โดยเฉพาะในแมตช์ที่เจอกับตุรกีค่ะ เห็นซาโตะร้องไห้เจเล็กก็จะร้องไห้ตามอะแหมคนไทยนะ เห็นนักกีฬาญี่ปุ่นร้องไห้นี่โอ้โหสงสารเห็นใจให้กำลังใจ เห็นนักกีฬาไทยร้องไห้นี่บอกว่าอ่อนแอ คือน่าเห็นใจค่ะ เกิดมาเป็นนักกีฬาไทยนะ หัวเราะก็ไม่ได้ ยิ้มก็ไม่ได้มองกล้องก็ไม่ได้หาว่าเล่นกล้อง ร้องไห้นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย คือเราใจดีกับทุกชาติ ใจดีกับทุกคน ก็ใจดีกับนักกีฬาไทยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใจดีกับเจเล็กนะคะ กดไลค์ให้บ้าง กดติดตามให้หน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปอัปเดตกันค่ะ ว่านักกีฬาไทยของเราตอนนี้จะแยกย้ายไปเล่นลีกไปเล่นที่ไหนกันบ้าง ลีกไหนจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ